เอาครับ สวัสดีครับ ผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปช่วงหนึ่งนะครับ มื้อสองมื้อ สองสามมื้อนะครับ วันนี้มานำเสนอคลิปการซื้อรถไถนะครับ ที่ถูกต้องและก็ประหยัดนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายใช้จ่ายนะครับ การซื้อรถไถที่ประหยัดค่าใช้จ่ายก็มีอยู่บ่หลายลูกเล่นนะครับ จากประสบการณ์จริงนะครับ ในการซื้อรถไถคันที่สี่ที่ห้าแล้วครับรถไถคันนี้ เอามาฟังนะครับซื้อจั่งใดจั่งสิถูกนะครับ มีส่วนลดอยู่ประมาณ ความต่างของดอกเบี้ยอยู่ประมาณแสนนะครับ แสนหน่อยๆแสนกว่าเลยแหละครับ ถ้าซื้อวิธีนี้นะครับ ฟังให้ดีนะครับ การซื้อรถไถนี่เราต้องซื้อเฉพาะตัวรถนะครับ ตัวรถกับใบมีดนะครับ สิได้ช่วยค่าลดดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อทั้งผานทั้งโรตารี่นะครับ มันจะเกิดการเอาเงินทั้งผานทั้งโรตารี่มาบวกกันกับตัวรถนะครับ เฮ็ดให้เรามีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะครับ เขาจะรวมราคาทั้งดอกเบี้ยบักผานนะครับ ทั้งดอกเบี้ยโรตารี่นะครับ ผานในราคาสี่หมื่นก็จะเป็นเจ็ดหมื่นนะครับ หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นนะครับ ถ้ารวมดอกเบี้ยในการผ่อนนะครับ หรือโรตารี่นะครับสิประมาณนั้นแหละครับ ผานหลังกับโรตารี่บวกรวมดอกเบี้ยแล้วก็ประมาณแสนหน่อยๆนะครับ หรือแสนเท่าใดก็บ่บ่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าดอกเบี้ยนี่มีแน่นอนครับ ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แต่ดอกเบี้ยของผานกับโรตารี่นี่อยากหนักแน่นะครับหนักกว่าตัวรถ เพราะว่ามันเป็นของแยกกันมานะครับ ถ้าสิให้ดีเราต้องซื้อเฉพาะตัวรถกับใบมีดนะครับ มันจะได้ผ่อนน้อยนะครับ ทีนี้ผานนี่ต้องซื้อเงินสด ทีนี้พอเรามีผานแล้ว หาเงินมาซื้อผานนะครับ ซื้อแยก แล้วเราอาจจะซื้อมือหนึ่งก็ได้หรือมือสองก็ได้ก็ได้นะครับ ทีนี้พอเราซื้อผานแล้ว เราก็อย่าเพิ่งซื้อโรตารี่นะครับ เก็บเงินไว้นะครับ ไถนาซะก่อน หาเงินซะก่อน พอหาเงินได้แล้ว จักก้อนจั่งซื้อนะครับ บอกพี่น้องเราว่าสิไปซื้อไอ้โรตารี่นะครับ ไถนาได้จักร้อยไร่จั่งซี้เก็บเงินไว้นะครับ ได้เงินมาแล้วไร่ละสามร้อย ร้อยไร่ก็สามหมื่นแล้วนะครับ มันก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายของเราลงมานะครับ อย่าเพิ่งเอาเงินก้อนใหญ่ไปซื้อโรตารี่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ รออีกนิดนึงนะครับ บอกพี่น้องว่าสิเอาเงินไปซื้อโรตารี่ครับ ให้เก็บเงินค่าไถนานะครับ มันจะได้เงินก้อนมาทันทีนะครับ จะช่วยลดแบ่งเบาภาระนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ฝากไว้นำ ไกการจ่ายงวดนะครับ การจ่ายงวดนี่ ต้องเฉลี่ยงวดนำนะครับ เบิ่งงวดดีดีนะครับ บางบริษัทหรือบางไอ้การผ่อนนะครับ อาจสิการผ่อนอาจสิแสนหนึ่ง ปีละแสน ปีละแสนนะครับ ปีสุดท้ายอาจจะเป็นสี่หมื่นหรือห้าหมื่นนะครับ ก็ให้ส่วนต่างตัวนั้นของงวดสุดท้ายมาเฉลี่ยกันกับงวดหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้านะครับ ให้มันส่ำกันนะครับ เราก็จะได้จ่ายงวดปีที่ถูกลงมานะครับ ตัวนี้ อย่าลืมเบิ่งนำนะครับ การผ่อนจ่ายนะครับ แต่ก็บางบริษัทก็อาจจะจ่ายเฉลี่ยมาไว้ให้แล้วนะครับ แต่ก็พยายามเบิ่งนะครับ มันจะได้ส่วนลดที่ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็การผ่อนจ่ายก็จะได้สะดวกสบายขึ้นมานะครับ งวดปีเราก็จะบ่ได้หนักขึ้นนะครับ ถ้าเราเฉลี่ยค่างวดที่มันสม่ำเสมอกันนะครับ ทั้งงวดแรกแล้วก็งวดสุดท้ายนะครับ งวดใหญ่นะครับ นี่นะครับ การซื้อรถไถนะครับ ที่ถูกวิธีนะครับ แล้วก็ประหยัดนะครับ ดอกเบี้ย ใจเย็นๆนะครับ คอยคิดซะก่อนนะครับ ปรึกษากับเซลส์ผู้เพิ่นขายจั่งซื้อนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ มีเรื่องราวมาเว้าสู่ชาว YouTube ฟังนะครับ เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ ถ้ามันดีก็ช่วยสนับสนุนนะครับ เอาไปใช้ ถ้ามันบ่ดีก็ติชมมาได้นะครับ แล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับ ที่เว้าผิดพลาดไปนะครับ คลิปนี้ก็ต้องพอไปเท่านี้ก่อนแล้วครับ เอาครับ สวัสดีครับ